รู้ไหมว่าคนที่จะสามารถชนะการทำออนไลน์ได้ดีที่สุด หรือว่าสร้างตัวตนในออนไลน์ดีที่สุดคือคนที่มีอะไรรู้ปะ ไม่ใช่คนเก่งนะคะ ไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้วยนะ แต่เป็นคนที่มีวินัยแล้วก็อึดอะหรือว่าในหนังสือเรื่อง Grit นะคะกูอาจจะสะกดผิดก็ได้หรือแปลภาษาไทยอะมันก็คือกัดไม่ปล่อยอะก็คือจะได้หรือไม่ได้กูก็จะทำอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยวนมาถึงวิชาเรียนที่ครูบอกทุกคนอยู่เสมอว่า วันนี้ถ้าคุณคิดจะทำ content ออนไลน์ไม่ว่าจะแขนงไหนแขนงไหนหมายความว่าคุณจะขายออนไลน์คุณจะสร้างตัวตนคุณจะเป็นโค้ชเป็นครูทำศิลปะทำอาหารทำอะไรก็ตาม คุณต้องวนมาที่คำว่าคุณชอบที่จะทำหรือ passion คำว่า passion เนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าคุณต้องทำสิ่งนั้นไปจนตายนะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกอยากทำมันณขณะนี้ ครูจะยกตัวอย่างคำว่า passion นะคนเรามีหลายอย่างได้เนาะคุณเคยเห็นศิลปินบางคนไหมคะช่วงที่บ้าเพลงเขาก็ทำเพลงแต่วันหนึ่งเขาอิ่มตัวในเรื่องเพลงเขาก็ผันไปทำละครเขาอิ่มตัวเรื่องละครก็ผันไปปลูกต้นไม้ก็มีนะคะ แต่ในระหว่างการที่เราจะผันแปลงไปเป็นอะไรได้น่ะหมายความว่าวันนี้ณขณะนี้เราชอบหรือรักที่จะทำอะไรทำไมล่ะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้สึกอยากทำมันโดยที่เราไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอะ่ะ มันจะมีแต่พลังงานที่อยากทำและความสุขที่อยากทำเพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกมีความสุขที่จะทำหรือว่ามีพลังงานที่จะทำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ content มันเลยมีชีวิตนะคะ content มีชีวิตมีความหมายว่า emotion emotion ก็คือใส่อารมณ์ใส่ feeling ใส่ทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติมันเป็นคุณอย่างสุดๆอะ คนดูเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นคุณ มันก็จะรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับคุณนะคะเพราะ